อะไรที่ทำให้ผู้ชายตกหลุมรักคุณ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความสายดำข้อแรกนะครับคือลุคนะครับคือภายนอกครับผู้ชายครับบอกก่อนเลยนะครับว่าภายนอกเป็นหลักครับเพราะอะไรเพราะว่าธรรมชาติของผู้ชายนะครับเราอยากจะต้องการที่จะเผยแพร่นะครับเผยแพร่พันธุ์เผ่าของเราเองนะครับต้องการที่จะให้มีคนอื่นนะสืบยีนของเรานะครับอันนี้นะครับเป็นในด้านของธรรมชาติของผู้ชายเลยนะครับดังนั้นนะครับถ้าวันนี้เขาเห็นคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีคุณภาพที่เป็นแม่ที่ดีของลูกได้นะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับดูเซ็กซี่นะครับดูเย้ายวนนะครับเขาก็อยากจะนะครับมีอะไรกับคุณครับเขาก็อยากจะคบกับคุณครับเพราะเขาอยากให้เชื้อของเขานะครับไปอยู่กับผู้หญิงที่มีคุณภาพแล้วเขาอยากจะแพร่พันธุ์ยีนของเขาให้พันธุ์ของเขาเนี่ยครับเป็นพันธุ์ที่มีคุณภาพนะครับดังนั้นนะครับสิ่งแรกที่เขาจะมองเลยก็คือนะครับในด้านของลุคครับว่าวันนี้ภาพลักษณ์ของคุณเป็นไงครับภายนอกของคุณเป็นไงครับมันดึงดูดใจเขาไหมที่อยากให้เขานะครับอยากจะขยายยีนของเขานะครับสืบต่อไปอันนี้ครูไม่ได้พูดแบบว่าทะลึ่งนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติครับมันเป็นเรื่องของลึกๆนะครับเป็นสัญชาตญาณดิบนะครับของทั้งผู้ชายผู้หญิงเนาะนะครับผู้หญิงก็จะมองหาคนที่เป็นผู้นำเพราะว่าเธอก็ต้องการคนที่สามารถปกป้องครอบครัวได้ปกป้องลูกได้ครับอันนี้ธรรมชาติลึกๆเรานะครับเรามีธรรมชาติแบบนั้นนะครับข้อที่2ครับ be a challenge นะครับไม่มีใครชอบของตายครับของตายนะครับมี2อย่างครับไม่เผาก็ฝังครับไม่มีใครอยากได้ของตายของตายเอามาทำไมครับมันเหม็นนะครับมันเบื่อมันน่าเน่ามันเน่านะครับไม่มีใครสะสมของตายครับแต่โดยเฉพาะผู้ชายนะครับผู้ชายเป็นนักล่านะครับผู้ชายนะครับจะชอบไล่ล่านะครับวันนี้ถ้าเกิดคุณเป็นของตายนะครับมันก็เหมือนกับเหยื่อที่มันตายแล้วนะครับเขานักล่าไม่ชอบนะครับนักล่าสนุกตอนที่ได้ล่านะครับดังนั้นคุณจะต้อง be a challenge ครับคืออย่ายอมเขาง่ายๆนะครับให้เขาได้ใช้นะครับความสามารถกับคุณนะครับแต่ก็ไม่ใช่ยากจนเกินไปนะบางคนมันก็เลิกล่าบางคนขี้เกียจนะครับ ก็ให้พอดีพอดีนะครับแต่ต้องให้เขาไล่ล่าคุณเนาะนะครับอย่าเป็นเหยื่อที่มันง่ายเกินไปนะครับจนเขาตะครุบไว้อย่างเงี้ยมันน่าเบื่อนะครับไม่ได้ท้าทายผู้ชายชอบการแข่งขันครับข้อที่3ครับ female energy นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ชายไม่มีนะครับคือความอ่อนโยนนะครับที่ของผู้หญิงนะครับความอ่อนโยนอ่อนหวานของผู้หญิงนะครับหลายๆคน อยากเป็นสาวมั่นนะครับ เอาความแข็งแกร่งนะครับออกมาโชว์ให้ผู้ชายนะครับผู้ชายมีอยู่แล้วครับแข็งแกร่งกว่าคุณอีกนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับคุณว่าคุณแข็งแกร่งยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าในด้าน physical หรือร่างกายนะครับยังไงผู้ชายก็แข็งแรงผู้หญิงครับถ้าเกิดน้ำหนักเท่ากัน มาต่อสู้กันยังไงผู้ชายก็ชนะครับเพราะว่าโดยธรรมชาติมันสร้างมาแบบนี้นะครับดังนั้นนะครับมันมีประโยชน์นะครับที่คุณจะเอา ของที่คุณไม่มีจุดแข็งนะครับไปขายนะครับคุณจะต้องเอาของที่คุณมีจุดแข็งไปขายนะครับคุณถึงจะขายได้นะครับคุณถึงจะสู้คู่แข่งได้นะครับ วันนี้ผู้หญิงมีจุดแข็งอะไร female energy ครับความอ่อนโยนความอ่อนหวานนะครับในด้านของการอ้อนเสียงสองนะครับในด้านของการคลอเคลียนะครับการที่มีมุมที่น่ารักอย่างนี้นะครับ เขาจะรู้สึกว่าแบบเนี้ยเขาถึงจะอยากได้คุณเป็นแฟนนะครับเพราะเขาไม่มีตัวนี้นะครับในตัวผู้ชายนะครับสำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมหรือความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะครับคุณแนะนำไปลงคลาส Dark Game ครับเป็นจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตนะครับคลาสนี้นะครับจะทำให้เขาขาดคุณไปเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาอาจจะคิดสั้นได้นะครับถ้าวันนี้ความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนนะครับคุณแนะนำไปลงด่วนครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งครับสักพักเขาจะหายจากชีวิตคุณครับสำหรับใครที่สนใจนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ